เวลาเราใช้การช่วยหายใจแบบใช้เป็น Mask หรือไป NIV นะผมแนะนำให้ไป setting ค่าบางอย่างนะครับ กดปุ่มเมนู เลือก Setting and Alarm นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยน iPad หน่อยขึ้นสัก สิบสอง แล้วกัน สิบสอง ห้า Breath rate สิบสอง ครั้งต่อนาที และผมเลือก trigger นะครับ เลือกเป็นคำว่า Auto Tag นะครับ ใช้ Auto Tag นะครับ เพราะว่า Auto Tag นี้จะดีสำหรับการใช้เป็น NIV เพราะว่าเวลาคนไข้หายใจเข้าออกเนี่ย มันจะติดตาม flow ตลอดนะครับ ติดตาม flow คนไข้ตลอดแล้วมันจะกำหนดจุดตัดหายใจเข้าออกอัตโนมัตินะครับ ในอันล่าง circuit disconnect ผมจะ off ไว้เพราะว่าป้องกันปัญหาเพราะบางทีหน้ากากมันจะมีรั่วค่อนข้างมาก เราปิดฟังก์ชัน Circuit Disconnect ไว้นะครับ แต่เปิด Alarm Low Minute ไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับ อย่างน้อย ศูนย์จุดห้า ไว้ ถ้าเกิดคนไข้มีการแกะหน้ากากออกนะครับ แล้วก็มี Alarm High Rate ไว้กด Finish กด Exit ตอนนี้มันเกิด Alarm Low Minute นิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้คนไข้ไม่ได้สูดนะครับ กดใต้คำว่า Reset